CFMoto พัฒนาโช้คสายย่อแบบ MotoGP เรียบง่ายแต่ใช้งานบนถนนได้จริง CFMoto ค่ายรถมอเตอร์ไซค์ยักษ์ใหญ่จากแดนมังกร ที่เริ่มบุกตลาดโลกอย่างจริงจังในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยการขยายเข้าไปสู่ตลาดรถบิ๊กไบค์ด้วยการจับมือกับค่ายรถรายใหญ่อย่าง เค ที เอ็ม ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่เคยโชว์เทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจ หรือของเล่นที่แปลกใหม่ให้เราได้เห็นบ่อยนัก แต่ล่าสุดพวกเขาก็ได้ทำการจดสิทธิบัตรภาพของอุปกรณ์เพิ่มลดความสูงของตัวรถ แบบเดียวกับที่ใช้อยู่ในตัวแข่ง MotoGP และถึงแม้ว่า CFMoto จะไม่ได้มีทีมแข่งอยู่ในเวที MotoGP แต่พวกเขาก็เป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทีมแข่งในการแข่งขันคลาสกลางอย่าง โมโต ทู ที่ช่วยให้ผู้ผลิตจากจีนรายนี้ได้เข้าไปใกล้ชิดกับวงการแข่งขันมากขึ้น ซึ่งระบบลดและเพิ่มความสูงของตัวรถแบบปรับได้ จะช่วยให้นักแข่งสามารถดึงประโยชน์จากความสูงของรถแต่ละระดับมาใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มความสูงของโช้คหลัง ก็จะช่วยให้ศูนย์ถ่วงของตัวรถสูงขึ้น และทำให้องศาของโช้คหน้ามีความตั้งชันมากขึ้นกว่าเดิม น้ำหนักของตัวรถถูกถ่ายเทไปที่ล้อหน้ามากขึ้น ส่งผลให้การควบคุมบังคับเลี้ยวมีความเฉียบคมมากกว่าเดิม แต่ก็แลกมากับความนิ่งที่ลดลงในความเร็วสูง และความเสี่ยงในการล้อหน้ายกตอนออกตัวที่มากขึ้น แต่ถ้าหากเราลดความสูงของโช้คหลังลงก็จะได้ผลที่ตรงกันข้าม ศูนย์ถ่วงของตัวรถจะต่ำลง น้ำหนักถูกถ่ายเทออกมาจากล้อหน้า องศาของโช้คหน้าจะชันน้อยลง ทำให้รถมีความนิ่งมากขึ้น และทำความเร็วทางตรงได้มากขึ้น ลดอาการล้อหน้าลอยเมื่อออกตัวแรง แต่ก็แลกมากับความคล่องตัวที่ต่ำในทางโค้ง แต่การจะเอาระบบแบบ MotoGP มาใช้งานในรถที่ใช้งานทั่วไปบนท้องถนนก็เป็นเรื่องที่ยาก เพราะถึงแม้รถมอเตอร์ไซค์บางรุ่นจะมีโช้คแบบปรับระดับได้ด้วยไฟฟ้าติดให้มาจากโรงงาน แต่ก็ถือว่าเป็นของที่มีราคาแพงและอยู่ในรถระดับบนเท่านั้น CFMoto จึงคิดวิธีปรับความสูงของโช้คหลังแบบอัตโนมือ ที่มีความเรียบง่ายและสามารถติดตั้งได้ในรถหลายประเภท โดยไม่ง้อระบบไฟฟ้าหรือไฮดรอลิก เริ่มกันด้วยวิธีแรกที่มีความเรียบง่ายจนน่าตกใจว่าทำไมถึงไม่มีใครเคยทำมาก่อน คือการเพิ่มเฟืองสะพานที่เป็นชิ้นส่วนหมายเลข ห้าสามหนึ่ง เข้ามาติดตั้งไว้ที่สวิงอาร์มในตำแหน่งจุดยึดโช้คหลังด้านล่าง เพียงแค่เราหมุนลูกบิดหมายเลข ห้าสามสาม แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนตำแหน่งจุดยึดของโช้คหลัง และความสูงของตัวรถได้ด้วยมือเปล่า เพราะถึงแม้ว่าระบบกันสะเทือนหลังจะมีขนาดเท่าเดิม แต่ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งจุดยึด ความสูงของตัวรถก็จะเพิ่มและลดลงได้ แน่นอนว่าการปรับแบบนี้มีความเรียบง่าย ใช้งานง่าย ผลิตก็ไม่ยาก แต่มีข้อจำกัดตรงที่มันไม่สามารถใช้งานร่วมกับสวิงอาร์มแบบมีกระเดื่องทดแรงได้ และด้วยความที่เป็นการปรับระดับด้วยมือ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนความสูงของตัวรถขณะขับขี่ได้ เช่นเดียวกับวิธีปรับความสูงแบบอื่นในสิทธิบัตรชิ้นนี้ วิธีถัดมาจะเป็นการเพิ่มชิ้นส่วนหมายเลข ห้าสามห้า เข้ามาเหนือตำแหน่งโช้คหลัง โดยตัวโช้คหลังนั้นจะยึดติดกับชิ้นส่วนที่ว่านี้อยู่ตลอดเวลา แต่ชิ้นส่วนหมายเลข ห้าสามห้า จะสามารถปรับตำแหน่งที่มันยึดติดกับเฟรมได้ โดยการเปลี่ยนตำแหน่งไขน็อตเพียงแค่สองตัวที่ชิ้นส่วนหมายเลข ห้าสามหก ซึ่งการปรับตำแหน่งที่ด้านบนของโช้คก็จะทำให้มันสามารถใช้งานร่วมกับระบบกันสะเทือนที่มีกระเดื่องทดแรงได้ วิธีสุดท้ายคือการปรับตำแหน่งจุดยึดที่กระเดื่องทดแรงไปเลย สังเกตได้จากรูน็อตที่กระเดื่องทดแรงหมายเลข หกห้าหนึ่ง โดยวิธีนี้นอกจากจะเป็นการปรับความสูงของตัวรถได้เล็กน้อย มันยังช่วยเปลี่ยนอัตราการยุบตัวของระบบกันสะเทือนหลังได้อีกด้วย แถมระบบที่ว่านี้ก็ยังสามารถทำงานร่วมกับการปรับความสูงวิธีก่อนหน้าได้อีก แต่สุดท้ายแล้วทาง CFMoto จะเอาเทคโนโลยีที่ว่านี้มาใช้กับรถที่ใช้งานจริงบนถนนหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป แต่ถ้าพวกเขาเอาจริงเรื่องนี้ CFMoto อาจจะเป็นค่ายรถรายแรกที่ใช้งาน Ride Height Device แบบอัตโนมือตัดหน้าค่ายรถรายอื่น ที่อยู่ในเวที MotoGP หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย